สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตวันนี้เสนอคำว่า ทำอย่างไร คือคำที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ ผู้ฟังทุกท่านครับธรรมชาติของมนุษย์ทุกครั้งที่เกิดปัญหาใดๆขึ้น มักจะมองหาผู้ที่ควรจะตกเป็นจำเลยหรือผู้ที่จะต้องมารับโทษ หรือมองว่าผู้อื่นเป็นผู้ทำความผิด โดยส่วนใหญ่จะไม่มองว่าบางครั้งบางเหตุการณ์หรือในหลายๆเรื่องตนเองนั่นแหละ ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูบาอาจารย์จึงมักสอนอยู่เสมอว่าให้เปลี่ยนการแก้ตัวเป็นการแก้ไข ชีวิตจะก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น การเจริญเติบโตในวงสังคมก็จะปรากฏ คำว่าทำอย่างไรคำนี้เป็นลักษณะของการตั้งคำถามครับเป็นถ้อยคำพูดที่ใครๆพูดแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตามมาจะเกิดการค้นคว้าและจะเกิดการท้าทายจะเกิดความเจริญจะเกิดการแข่งขันและก่อให้เกิดผลลัพธ์ในที่สุด ผู้ที่ชอบใช้คำถามนี้มักมีคุณสมบัตินั่นก็คือเป็นผู้ที่มีจิตใจดี ชอบเป็นผู้ให้ผู้แบ่งปัน มีแนวความคิดที่สร้างสรรค์ชอบค้นคว้าชอบเห็นการเจริญเติบโตมองโลกในแง่บวกจะได้บทเรียนและประสบการณ์ที่สูงขึ้นเป็นบุคคลคุณภาพบุคคลตัวอย่างของสังคม บุคคลใดก็ตามนะครับที่ดำเนินชีวิตและมักชอบถามอยู่เสมอว่าทำอย่างไรนะฮะจะได้พบกับสิ่งที่มีคุณค่าและสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลา ทุกท่านครับ หากเราใช้คำพูดว่าทำไมก็ไม่ผิดนะฮะแต่ถ้าใช้คำว่าเพราะอะไรกับทำอย่างไรเนี่ยปลายของคำพูดของเรานั้นมันจะเปิดเป็นคำถามที่ดีซึ่งจะก่อให้เกิดการร่วมมือกันช่วยกันคิดช่วยกันระดมสมองฉะนั้นครับเมื่อเราดำเนินชีวิตเห็นอะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้เป็นดั่งเช่นนั้นวงเล็บในสิ่งที่ดีในสิ่งที่สร้างสรรค์นะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆปรากฏและบังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ